คุณผู้ชมคะทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ค่ะได้ออกมายืนยันเส้นทางการเงินเว็บไซต์พนันออนไลน์ของคุณเมฆ รามาที่มีส่วนเกี่ยวข้องในครั้งนี้นะคะแต่ว่าไปตรวจสอบแล้วพบว่าเซิร์ฟเวอร์อยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านส่วนด้านภรรยาของคุณเมฆ รามาก็คือคุณหยาดทิพย์ราชปาลตอนนี้ยังไม่พบความเชื่อมโยงเกี่ยวกับการฟอกเงินค่ะ ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีทางด้านของพลตำรวจโทวรวัฒน์ วัฒนครบัญชาผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีออกมาแถลงผลการปฏิบัติการเหนือเมฆหลังจากนำหมายค้น 15 หมายเข้าไปตรวจค้น 17 จุดด้วยกันค่ะและมีการจับกุมตัวผู้ต้องหา 9 รายโดยหนึ่งในผู้ต้องหาก็คือนายรามาหรือคุณเมฆ รามาอายุ 36 ปีซึ่งเป็นสามีของนางเอกชื่อดังเนี่ยนะคะพร้อมกับพรรคพวกอีก 8 คนมีการตรวจยึดทรัพย์สินรวมมูลค่ากว่า 100 รายการและมูลค่ามากกว่า 1,000 ล้านบาทค่ะ ในข้อหาร่วมกันเป็นผู้จัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อช่วยประกาศการโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันในการเล่นซึ่งมิได้รับจากเจ้าพนักงานค่ะ ส่วนกรณีที่ระหว่างการเข้าตรวจค้นที่บ้านของนายเมฆ รามาพบว่าตามชั้นวางของแล้วก็ที่เก็บทรัพย์สินต่างๆว่างเปล่านะคะ เชื่อว่าน่าจะมีการยกย้ายทรัพย์สินออกไปยังจุดอื่นเพราะว่าตัวผู้ต้องหาเกิดความกลัวค่ะแล้วก็ไหวตัวทันด้วยขณะนี้ตรวจสอบเส้นทางการเงินพบผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด 9 รายยังไม่มีความเชื่อมโยงไปถึงบุคคลอื่น แต่ทางเจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการสืบอยู่นะคะหากพบว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้องก็จะดำเนินคดีไม่ละเว้นค่ะรวมถึงดาราสาวก็คือคุณหยาดทิพย์ราชปาลซึ่งเป็นภรรยาของผู้ต้องหาด้วยซึ่งขณะนี้ตรวจสอบแล้วยังไม่พบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ ส่วนสัญชาติของนายเมฆ รามาเบื้องต้นยืนยันว่าเป็นคนไทยค่ะเนื่องจากว่าตอนที่เข้าค้นบ้านมารดาของผู้ต้องหาซึ่งเป็นคนไทยยืนยันว่านายรามาเกิดที่โรงพยาบาลรามาค่ะจึงตั้งชื่อว่านายรามาแต่ยอมรับว่าบิดาเนี่ยเป็นคนจีนนะคะ ทางด้านของพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญรองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยียอมรับว่าจากการตรวจสอบเส้นทางการเงินบัญชีม้ามีการโอนเงินไปยังนายเมฆ รามาจึงยืนยันได้ว่านายเมฆ รามาเนี่ยเป็นเจ้าของเว็บไซต์ค่ะส่วนจะเกี่ยวข้องกับเว็บพนันอื่นๆหรือไม่ต้องตรวจสอบเพราะว่าเว็บพนันเนี่ยมักจะมีการปิดแล้วก็เปิดใหม่เป็นประจำนอกจากนี้นายเมฆ รามายังเป็นเจ้าของบริษัทที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องระมัดระวังในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยซึ่งตัวนายเมฆ รามาเองนะคะก็ได้มีการเตรียมตั้งรับก่อนที่จะถูกจับกุมอยู่แล้ว ส่วนเซิร์ฟเวอร์เว็บไซต์พนันที่นายเมฆ รามาเป็นเจ้าของเนี่ยตรวจสอบแล้วพบว่าอยู่ในประเทศกัมพูชาค่ะซึ่งมีการหมุนเวียนเงินมากกว่า 3,000 ล้านบาทในช่วง 1 ปีที่ผ่านมาค่ะ
ครับก็เรียนท่านรองผู้บัญชาการท่านผู้การนะครับแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนทุกคนนะครับ ปฏิบัติการเหนือเมฆเราได้ดำเนินการตั้งแต่เมื่อวานนะครับซึ่งเป็น operation ที่ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะจับกลุ่มตั้งแต่ บัญชีม้าคนควบคุมเงิน คนแอดมินโปรแกรมเมอร์จนถึงเจ้าของ ซึ่งเจ้าของเราก็ทราบดีว่าเป็นใครนะครับคือเมฆ รามานะครับ ก็เราสามารถจับผู้ต้องหาทั้งหมดได้9คนก็ครบทั้ง9คนนะครับ ปฏิบัติการเมื่อวานเนี่ย เราใช้กำลังของเราเนี่ยสักเกือบ140-150 คนนะครับ ปฏิบัติการทั้งหมด5จังหวัดนะครับ17เป้าหมาย17เป้าหมาย ผลการตรวจค้นจับกลุ่มเมื่อวานก็เรียนให้ทราบว่าเราสามารถที่จะ จับกลุ่มผู้ต้องหาได้ทั้งหมด9คนทำทุกหน้าที่จนถึงเจ้าของนะครับจนถึงเจ้าของเว็บการพนันนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จก็คือการตรวจสอบหลักฐานนะครับ ทางการเงินทั้งหมดนะครับการยึดทรัพย์ทั้งหมดซึ่งเราจะเห็นว่า ด้านหน้าซึ่งเป็นหลักฐาน เอกสารเบื้องต้นสำหรับสิ่งทรัพย์สินที่เราตรวจสอบได้ตรวจยึดได้นะครับเช่นโฉนดที่ดินกว่า100ฉบับนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็72ฉบับก็เป็นที่ดินของจังหวัดภูเก็ตอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมีมูลค่าทั้งหมดเนี่ยรถหรูอยู่ด้านหน้าเงินสดสัก1 ล้านนะครับนาฬิกา หรูนะครับพระเครื่องนะครับรวมมูลค่ากว่า1,000 ล้านบาทนะครับ ซึ่งถามว่าข้อมูลอันนี้จริงๆแล้วต้องขอบคุณท่านทนายอาริยะแล้วก็ ท่านข้อมูลจากการสืบสวนสอบสวนท่านรองวิวัฒน์นะครับก็รองอำนาจนะครับรวมทั้ง ชุดปฏิบัติการของสท.2 และสท.1 ซึ่งร่วมปฏิบัติการเมื่อวานนะครับ ข้อมูลเหล่านี้เราสามารถที่จะจับกุมนะครับนอกจากข้อมูล ที่ทางทนายอัจฉริยะให้แล้วก็ข้อมูลจากท่านรองวิวัฒน์ให้นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือ เมื่อวานก็มีการ operation อันหนึ่งซึ่งอาจไม่ได้เป็นข่าวแต่ว่าเป็นความเชื่อมโยงที่เป็นข้อมูลที่ได้รับมาก็คือในเรื่องของดีกี168ที่จังหวัดชลบุรีก็ได้ผู้ต้องหาอีก5คนจนถึงเจ้าของเหมือนกัน กันเมื่อวานก็เป็นคิดว่าเป็นเว็บพนันที่เกี่ยวข้องกับนายเมฆ รามาเนี่ยเราก็สามารถที่จะดำเนินการเกี่ยวเว็บพนันที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ ก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนเพื่อทราบนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะขออนุญาตไปลงข้างล่างคำถามอะไรข้างล่างเนี่ยค่อยถามจากการตรวจดูของกลางและก็ทรัพย์สินที่เราตรวจยึดได้นะครับ
ในเบื้องต้นจากการสืบสวนนะครับ หลังจากที่ท่านผบ.ตร.มอบให้ท่านผู้บัญชาการสท.นะครับ ก็ผมได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าชุดคลี่คลายและสืบสวนนะครับ ก็ เอาข้อมูล ทั้งข้อมูลทางโซเชียลมีเดีย ของเพจเหยื่อ แล้วก็ของอัจฉริยะนะครับเอามาประกอบร่างกันนะครับก็ได้ข้อมูลว่า เชื่อว่ามีการกระทำความผิดจริงนะครับเพราะว่า จาก URL แล้วก็เว็บไซต์ที่เราทำการสืบสวนเป็นหลักก็คือเว็บไซต์ 168.com นะครับก็พบว่ามีการเชื่อมโยงแบ่งหน้าที่กันทำตั้งแต่บัญชีม้า โปรแกรมเมอร์จนกระทั่งโอนเงินเข้าสู่ ตามหมายจับ9หมายนะครับ เมฆนะครับกับพวกนะครับก็อยู่ใน เครือข่ายเดียวกันแต่ถ้าถามว่าใครเป็นหัวหน้าสุดนะครับ เขาน่าจะมีหุ้นส่วนกันหลายหุ้นส่วนนะครับแต่เบื้องต้น ถ้าทำตามพยานหลักฐานนะครับก็เราวิเคราะห์ตามเส้นทางการเงินนะครับเอาเป็นหลักฐานส่วนในรายละเอียดเราจะมีพยาน ซึ่งให้ปากคำไว้แล้วนะครับว่าใครทำหน้าที่อะไรเสริมเข้าไปอีกนะครับจนนำไปสู่เราทำรายงานการสืบสวนแล้วเสนอผู้พิพากษานะครับศาลก็มีความเห็นชอบอนุมัติหมายจับมาให้เราครับเบื้องต้นก็คือเป็นเจ้าของครับ
เป็นเจ้าของโดยมีหลักฐานอะไรที่ระบุว่าคุณเมธเป็น
เป็นเจ้าของครับ อ๋อ เส้นทางการเงินครับแล้วก็มีการสอบสวนในพยานปากคำอีกหลายปากนะครับ ไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะว่ามันอยู่ในสำนวนการสอบสวนเดี๋ยวมีผลในเรื่องการต่อสู้คดีครับ เบื้องต้นนะครับ มันมีหลายเว็บไซต์นะครับมันมีปิดและเปิดปิดและเปิดนะครับจากที่เรารับการร้องเรียนมาก็มีอยู่6เว็บไซต์นะครับแต่ว่าก็เนื่องด้วยมีข่าวออกก่อนหน้านี้แล้วประกอบกับ คุณเมฆเอง ถูก DSI เรียกตัวในเรื่อง Forex 3D นะครับก็ทำให้ ในช่วงนั้นเองก็เป็นเรื่องของ Forex นะครับแต่ของเราเนี่ยรับการร้องเรียนในเรื่องของเว็บไซต์ในเรื่องการทำ ฟุตบอลแล้วก็การพนันต่างๆนะครับก็เลยเอามาล่อซื้อนะครับประกอบกับข้อมูล ก่อนหน้านี้สมัยผมเป็นผู้บังคับการ ค้ามนุษย์นะครับก็มีข้อมูลเก่าอยู่แล้วนะครับก็เลยเอาข้อมูลนั้นมาประกอบกันอีกนะครับแล้วก็สอบพยาน อีก2-3 ปากเข้าสู่สำนวนการสอบสวนนะครับก็นำไปสู่การจับกุมขบวนการนี้ครับ ก็คือบัญชีม้าแถวที่1ที่2ที่3แล้วที่4แล้วก็ ผู้บริหารการเงินจนกระทั่งสู่การจับกุมโดยของโปรแกรมเมอร์ด้วย แล้วก็จนถึงคุณเมธครับก็อยู่ระหว่างการสืบสวนครับผมยังตอบไม่ได้ครับเพราะว่าผมวิเคราะห์เฉพาะเส้นทางการเงินที่จับในคดีนี้ก่อนครับแต่ก็เดี๋ยวจะเอาไปวิเคราะห์ต่อนะครับว่ายังมีร่องรอยอย่างอื่น ที่นำไปสู่การจับกุมหรือแจ้งข้อหาเพิ่มเติมได้หรือไม่ครับ
เรียนอย่างนี้นะครับคือพยานหลักฐานที่เราพบนะครับ ทั้งจากรายงานสืบสวนในการดำเนินการตั้งแต่สมัยท่านรองวิวัฒน์เนี่ยเป็นผู้การปคมรวมทั้งสื่อมวลชนรวมทั้ง เส้นทางการเงินและพยาน บุคคลที่เรามาสอบเนี่ยตอนนี้ถึงแค่เมฆนะครับตอนนี้ถึงแค่เมฆนะครับ ก็งั้นการดำเนินการทั้ง9คนเนี่ยก็คือตอนนี้คือพยานหลักฐานถึงทั้ง9คน คนอื่นเราต้องรอขยายผลจากการ ตรวจสอบทั้งเรื่องโทรศัพท์ทั้งเรื่องเส้นทางการเงินอีกครั้งเนาะ ปีละเห็นตรวจสอบก็คือปีละประมาณสัก 3,000 ล้าน
ครับก็ต้องยอมรับนะครับเว็บไซต์ณวันนี้ที่ทำเรื่องการพนันเนี่ยไม่ได้อยู่ในประเทศไทยคือเซิร์ฟเวอร์นะครับ จุดที่ตั้งแล้วก็ ตัวออฟฟิศนะครับ ส่วนมากจะอยู่ประเทศเพื่อนบ้านเราก็คือ ปอยเปตประเทศกัมพูชานะครับ กับที่พม่านะครับซึ่งรายละเอียดตรงนี้ก็พวกเราก็พอรับทราบกันอยู่แล้วนะครับ ผมยังตอบไม่ได้นะครับแต่ที่เบื้องต้นที่เรารับทราบเนี่ยก็คือที่ประเทศ กัมพูชาครับ
จริงๆจริงๆเราต้องยอมรับนะครับเป้าหมายที่ถูกเปิดเผยมาเนี่ยเขารู้ตัวจริงไหม คือเป้าหมายที่ออกทางสื่อทั้งหมดเนี่ยมีเป้าหมายทั้ง20 คนได้ประมาณนี้เขารู้ตัวอย่างนี้ งั้นสิ่งเหล่านี้เป็นการเตรียมตัวผมว่าเป็นการเตรียมตัว เพราะจากผลการตรวจค้นเมื่อวานบางครั้งเราก็เจอเข้าไปในบ้านเราก็เจอทนาย จริงไหมครับแสดงว่าเขาเตรียมตัวแล้วก็หาข้อมูลพอสมควรว่าเราจะปฏิบัติการเมื่อไหร่ เพียงแต่ว่าเราปฏิบัติการเร็วกว่าเขาคาดคิดนะครับ เรียนอย่างนี้ครับก็คือในเรื่องของทรัพย์สินเนี่ยเป็นเรื่องของข้อมูลที่เราต้องส่งปปง. และเขาต้องไปชี้แจงกับปปง.เองนะครับปปง.ก็มีทั้งเรื่องอาญาฟอกเงินและก็แพ่งฟอกเงินนะครับ ส่วนเรื่องแพ่งฟอกเงินก็เป็นเรื่องของตัวเจ้าของทรัพย์ต้องไปชี้แจงกับปปง.เองว่าทรัพย์สินเนี่ยได้มาอย่างไรนะครับถ้าไม่สมเหตุสมผลกับรายได้หรือแหล่งที่มาของรายได้ก็เป็นเรื่องของทางปปง.ที่จะฟ้องศาลแพ่งในการยึดทรัพย์ต่อไปนะครับซึ่งเราเป็นที่เราทราบว่า ทั้งในเรื่องบางคนก็จะถามผมว่าและไปเชื่อมกับดีไซน์ในเรื่องของ Forex ไหม ก็เป็นเรื่องเพราะว่าทั้งสองฐานความผิดเนี่ยเป็นมูลฐานในความผิดปปง.เช่นกัน งั้นก็เป็นหน้าที่ของปปง.จะต้องพิสูจน์ทราบว่า Forex 3D เนี่ยมันเกิดตั้งแต่เมื่อไหร่มีผู้เสียหายจะเฉลี่ยทรัพย์เท่าไหร่ ส่วนของเราเนี่ยเราก็จะตรวจสอบว่าเว็บการพนันเนี่ยมันเปิดตั้งแต่เมื่อไหร่ เริ่มกระทำผิดตั้งแต่เมื่อไหร่ เราก็ยึดทรัพย์งั้นเขาจะต้องชี้แจงทั้งสองกรณีนะครับ เป็นเรื่องที่เราปฏิบัติการเมื่อวานเพื่อไม่ให้เขารู้ตัว ในการที่จะว่าเรามี operation ในการที่จะตรวจสอบเขา อย่างนั้นก็จะเหมือนรายอื่นที่ต้องพอรู้ตัวเสร็จก็หลบหนีไป งั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาไม่คาดคิดนะครับว่าเราเปิดปฏิบัติการได้เร็วขนาดนี้ปปง.สามารถตรวจสอบเส้นทางได้อันนี้ ก็เป็นเรื่องของเขาต้องชี้แจงถ้าตรวจพบนะถ้าตรวจพบนะครับ
เอาอย่างนี้นะครับเรื่องถามเรื่องทรัพย์สินนะครับเคสนี้เป็นเคสที่ผู้ต้องหารู้ตัวก่อนนะครับ แล้วก็จะคล้ายคดีของคุณดิวมาเก๊า88พอรู้ตัวก่อนเนี่ยทำให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยทำการสืบสวนยากขึ้นนะครับ ประกอบกับท่านผู้สื่อข่าวเองก็ มีเขียนเรื่องราวไว้ก่อนนะครับก็ทำให้เราสืบสวนยากปกตินะครับแต่คดีของเคส ยุทธการเหนือเมฆเนี่ย ผมเชื่อว่าทรัพย์สิน ส่วนมากเก็บไว้ที่นี่ก็คือโฉนด แต่เดี๋ยวนี้ โฉนดแต่ละใบเนี่ยถ้าดูด้านหลังเนี่ยก็คือชื่อคุณเมธทุกแผ่น นะครับ เพราะงั้นเนี่ยโฉนดแต่ละอันเนี่ยเป็นอาคารชุดเนี่ยมีราคาก็คือ8 ล้านถึง10 ล้านหรือ10 กว่าล้านนะครับถ้ารวมแค่72โฉนดนี่ก็ คูณเอาเองนะครับ เพราะงั้นเนี่ยการเก็บทรัพย์สินเนี่ยปีที่ได้มาก็คือปี 63 นะครับแต่ถ้าเราตรวจพบว่าโดเมนในการเปิด เว็บไซต์หรือการพนันเนี่ยเปิดมาก่อนนะครับเพราะงั้นเนี่ยที่ท่านผู้จัดการว่าไม่แพ่งฟอกเงินอาญาฟอกเงินนะครับผมเชื่อว่าคงชี้แจงลำบาก นะครับเพราะงั้นตรงนี้เนี่ย เรื่องทรัพย์สินเชื่อว่าหลังจากที่เรายึดคอมพิวเตอร์ แล้วก็มือถือนะครับหลายๆอย่างเราต้องมาตรวจในเรื่องร่องรอย forensic อีกไม่ว่าข้อความต่างๆนะครับตรงนี้ก็เป็นพยานที่มาประกอบเข้ากับสำนวนได้อีกนะครับในรายละเอียดจะเปิดเผยยังไม่ได้เพราะว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ นะครับก็ไม่ต้องห่วงว่าทางเจ้าที่ตำรวจบช.สท.ก็จะทำ จนเต็มสุดความสามารถครับ
ผมเรียนอย่างนี้ ผู้ต้องหาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในรายชื่อที่ถูกเปิดเผยมาสักประมาณเกือบ2 เดือนแล้วนะ งั้นเมื่อเขารู้ตัวว่าเขาถูกเพ่งเล็งที่จะ เล่นงานเนาะถือว่าเล่นงานนะครับเขาก็เตรียมตัว แหละ นะครับเขาก็เตรียมตัว งั้นจะ ถามว่าเกิดจากตำรวจหรือไม่ผมเชื่อว่าไม่นะครับ แต่เกิดจากผู้ต้องหาทุกคนที่ถูกระบุรายชื่อที่ถูกแฉเนี่ยเตรียมตัวนะครับเห็นไหมทรัพย์ทั้งหมดเรายึดได้หมดนะครับรถทุกคนนะครับรวมทั้งผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่บัญชีจนถึงเจ้าของเนี่ย มันเคลียร์ไหมนะครับ ผมเรียนอย่างนี้ผมเรียนพี่น้องสื่อมวลชนอย่างนี้นะครับ การที่ตอนนี้มันก็มีพอมีกระแสพอถูกจับปุ๊บก็จะมาพูดถึงเรื่องการเคลียร์ ผมถามสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยตำรวจที่ไหนจะกล้าเคลียร์ เอาเงิน6 ล้านของคุณชูวิทย์เป็นหลัก เงิน6 ล้านเนี่ยกระทบกับนายพล ดังๆทั้ง3คน งั้นในยุคนี้ที่ถูกเราถูกจับตามองเนี่ยใครจะกล้าเคลียร์โกหกหรือไม่แต่คุณอัจฉริยะจะได้ข้อมูลจากไหนนั่นไม่ทราบแต่ยังไม่รับรายงานเรื่องนี้ก็คุณอัจฉริยะให้ข้อมูลในเรื่องของที่เป็นประโยชน์ในเรื่องของการตรวจสอบอยู่แล้วอันนี้เรียนอย่างนี้ผมยังไม่รับรายงานจากโทรศัพท์ที่คุณอัจฉริยะว่านะครับเพียงแต่ว่าโทรศัพท์อันนี้อยู่เดี๋ยวเราจะส่งให้ตท.ซึ่งดำเนินการตรวจพิสูจน์นะครับว่ามีร่องรอยนั้นไหมผมว่าถ้าไม่มีถ้าเขารู้จากตำรวจนะครับโดยเฉพาะปฏิบัติการครั้งนี้เราใช้ตำรวจถึง150คนผมว่าตอนนี้เราจับทุกครั้งเนี่ยยากทุกเรื่องนะ ยากทุกเรื่อง เพราะตรวจสอบมาจะมีทนายมีอะไรอย่างก็ไปถึงเนี่ยมาให้การทนายก็พร้อมที่มาที่บ้านแล้วเขาบอกรอก่อนเดี๋ยวรอทนายดูหมายก่อน อย่างเงี้ยคือเขาเตรียมที่จะต่อสู้ติดต่อทนายไปแล้วเพียงแต่ว่าตำรวจปฏิบัติการเมื่อไหร่เขาก็เรียกทนายได้ทันทีก็ผมเรียนอย่างนี้แล้วกันผมเรียนชี้แจงในฐานะผมเป็นตำรวจคนหนึ่งนะครับว่า ยุคนี้จริงๆแล้วเนี่ยยุคนี้ตำรวจที่ไหนจะกล้า เคลียร์ทุกเรื่องนะ พอเราจับปุ๊บเนี่ยจะมีเรื่องเคลียร์หรือเราไม่จับก็มีเรื่องเคลียร์ นะครับ เงิน6 ล้านของคุณชูวิทย์เนี่ยกระทบกับผู้หลักผู้ใหญ่ 2-3 ท่าน และนี่คือข่าวมาคือเป็น ผู้กำกับเป็นอะไรเงี้ยนะครับใครจะกล้าในเมื่อผบ.สั่งรองผบ.สั่งผมไปทำผมตรวจสอบอยู่แล้วนะครับผมตรวจสอบอยู่แล้วนะเดี๋ยวต้องตรวจสอบจากพยานหลักฐานด้วยจากนี่ด้วยแล้วก็ยันนะครับครับผมครับ ในเนี่ยผมเรียนอย่างนี้คือเราตรวจพบได้ สักครู่แล้วก็ให้ตท.เนี่ยทำการ สืบสวนหาร่องรอยพยานหลักฐานตท.รายงานสืบสวนมาแล้วก็มอบหมายให้มาร้องทุกข์กล่าวโทษที่ทางสท.2 สท.2เนี่ยก็รับดำเนินการสอบสวนแล้ว ช่วงนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานซึ่งเชื่อว่า เร็วๆนี้นะครับเร็วๆนี้นะครับเร็วๆนี้เราจะมีปฏิบัติการในเรื่องนี้นะครับ แต่จะปฏิบัติการยังไงตอนนี้คือเมื่อเช้าเองก็ได้รับความร่วมมือจากทางกระทรวงดีและก็ทางสกมช.ด้วยนะครับในการที่จะร่วมมือกันปฏิบัติการงั้นเรื่องนี้ ขอเราดำเนินการนิดเดียวนะครับใช้เวลาไม่นานเรื่องเราร้องทุกข์กล่าวโทษเองนะครับประสานกันอยู่ครับประสานทั้งสกมช.ด้วยเดี๋ยวจะตรวจสอบแล้วก็ปฏิบัติการและจะรายงานให้ทราบ
คือเมื่อวานผมเข้าไปตรวจค้นบ้านแม่คุณเมธเองนะครับก็ยืนยันเบื้องต้นน่าจะเป็นคนไทยนะครับแต่อาจจะคุณพ่อเป็นคนจีน นะครับส่วนรายละเอียดที่ได้มาเนี่ยเขาเกิดที่นี่อยู่แล้วนะครับ